เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะริศมาซีคอนบางแคค่ะ ถ่ายงาน อร่อยร้อยเมนูไปแล้วนะคะเนี่ย ร้านงานอยู่ตรงนี้นะคะจัดถึงเก้ากรกฎาคมค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะแล้วก็งานที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมหกรรมของดีค่ะ มหกรรมของดีค่ะกรุงธนใต้นะคะครั้งที่สิบหก จัดตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสามกรกฎาคมนะคะโอ้ริศเพิ่งมาวันนี้ค่ะก็คลิปลงไปก็เหลืออีกวันเดียวแต่ว่าจะให้ดูแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่มาออกงานมีร้านอะไรบ้าง จะเป็นเหมือนสินค้าแบบว่าเป็นของดีประจำเขตในกรุงเทพอะค่ะ เป็นแบบเหมือนชุมชนนะเพื่อนๆนี่ชุชื่นใจนะคะ น้ำมะขามแดงอะ ที่เพิ่งเคยเห็นนะมะขามแดง อันนี้เป็น ทองม้วนสดค่ะเพื่อนๆ พรกมลนะคะทองม้วนสด มีพวกน้ำมันนวดคลายเส้นอะไรมีนะคะแล้วก็เป็นเหมือนสินค้า OTOP ป้าอาด <laughs> ป้าอาดมางานนี้สวัสดีค่ะพี่เพิ่งรู้เนี่ย
เจอป้างิ้มยังครับป้างิ้มอยู่ฝั่งนู้น
พอดีมา ใช่ อะไรนะ
ป้างิ้มอยู่ฝั่งนู้นเจอยัง
เอาป้างิ้มไม่เจอป้างิ้มอ่ะ
นะ
ทำไมพี่เดินไม่เจอป้างิ้มไม่รู้
อ๋อ เนี่ยบูธเขาแต่ตัวป้าไม่อยู่
อ้าวเหรอ
เนี่ยลุงก็อยู่
ลุงอยู่ไหม
ลุงอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเดินไปหาค่ะค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ จบงานนี้ไปไหนอ่ะ
จบงานนี้ ห้าหกเจ็ดมี box space เป็นของธกสครับ
อ๋อ
แล้วก็
เชิญ
หลังจากนี้เหรอ หลังจากนั้นมันมันมีโปรแกรมผมจำไม่ได้
โอเคโอเค อันนี้อยู่ถึงวันที่สามค่ะนี่เป็นหอยค่ะ
มันมีจดไว้ในปฏิทินแหละครับแต่ผมไม่ค่อยได้ดูล่วงหน้า
ไปก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้ร้านป้าอาดนะคะแหนมสดค่ะ เขตบางแค
ของใช้ นะคะ สมุนไพรต่าง
ขนมโคนะคะเป็นขนมไทยน้องแหวน
ๆ มีผลผลิตค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
ในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของการ
หอมน้ำมันเลยอ่ะ
ที่ฟันก็เห็นของต่าง หลังทานอาหาร
สมุนไพรเยอะนะคะนี่ นกไทยค่ะอันนี้เครื่องประดับมีค่ะเงิน
ไม่ต้องตกใจถึงการ ที่สำคัญจะเดินชมนะคะ ไปกว่าเดิม แล้ว
ซึ่งจะมี
มากมายหลากหลายรายการนะคะให้ทาง ผู้มีเกียรติทุกท่านได้เลือกชมนะคะแล้วก็เลือกซื้อเลือกหาในราคาที่ประหยัดนะคะจับต้องได้นะคะ เขาให้มีการผ่าน
พวกหัตถกรรมนะคะเชือกถักก็มีค่ะ
คิว เอ็มคนกลางนะคะทางลูกค้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางผู้ประกอบการผลิตเองนะคะที่มีคุณภาพนะคะ
มีหมอนด้วยอ่ะ หาได้ไม่มีวันหัก นามิ แฮร์คลิปนะคะ นี่ทำจากเศษผ้าไทยค่ะ งานปักดิ้นนะคะ หัวโขนจิ๋วค่ะ มีทั้งแบบ อ่า แบบใหญ่แล้วก็แบบจิ๋วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะดิฉันพัชรวตรีทุนดีค่ะวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะในช่วงของการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งไทยนะคะประเภทประชาชนทั่วไป
มีประกวดร้องเพลงด้วยอ่ะ
นะคะ ก่อนอื่นค่ะในส่วนของงานมหกรรมของดีกลุ่มเขตโทนใต้นะคะหลายท่านนะคะจะเห็นหน้าคุ้นๆกันอยู่นะคะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่น่ายินดีค่ะเพื่อนๆวันที่สองกรกฎาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะที่ผ่านมาแล้วก็พรุ่งนี้เรายังมีอีกหนึ่งวันนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งวันถึงวันที่สามกรกฎาคมนะคะ
พลายศักดิ์สุรินทร์กำลังเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ซึ่งในงานค่ะเป็นการ
คนไทยก็ตั้งตารอนะคะ
อนุเคราะห์สถานที่โดยซีคอนบางแคนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทาง
ต้อนรับพ่อพลายกันนะคะ
ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคไว้ณที่นี้ด้วยนะคะรวมทั้ง
ตัวลิศนี่ลิศก็ตื่นเต้นนะคะได้ด
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะซึ่งไดู้เห็นหน้าหลายท่านแล้วว่า
การเตรียมเตรียมการนะคะเตรียมสิ่งต่างๆเพื่อที่จะย้ายนะคะ
มาร่วมงานแล้วก็มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราไม่ว่าจะเป็นการแสดงกิจกรรมต่างๆนะคะ
ก็เฝ้าดูอยู่หลายวันแล้วค่ะ วันที่อ่า
ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะเข้าสู่การประกวดอย่างเป็นทางการขออนุญาตที่จะ
คุณหนูนาพาไปดู พายศรีณรงค์นะคะก็เขาน่ารักอ่ะลิศเห็นแล้วแบบเขาเป็น
แนะนำคณะกรรมการตัดสินการประกวดนะคะซึ่ง
เขาอารมณ์ดีแล้วตาสวยมากตาหวานเชียว
ท่านเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ
เห็นแล้วนึกถึงตุลานะคะช้างน้อยตาหวานๆแบบนั้น
เมื่อวานท่านก็มาตัดสินการประกวดให้สำหรับ
ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะ
รุ่น
ที่เรายังต้อง
เยาวชน นะคะหลายท่าน
ต้องต้องติดตามอยู่นะคะก็คือ
ดูกันอิ่มเอมหมด
พลาย
ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะผู้เข้าประกวดของเรามีทั้งหมดสิบสี่ท่านด้วยกัน
ประตูผานะคะที่ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะ เพราะว่าพ่อพลายแก่มากแล้วนะคะ อายุห้าสิบปีได้แล้ว
มีสิบสี่ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะท่านจบปริญญาตรีนะคะครุศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัย
ก็เป็นช้างไทยนะคะที่เราส่งไปเป็นทูตสัมพันธไมตรีนะคะ เราจะพากลับมารักษานะคะ
เล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งอาชีพมาสี่สิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็คิดว่าคงจะอยู่ไทยในบั้นปลายชีวิตต่อไปนะคะ
ในตำแหน่งมือกลองลูกทุ่งอีกด้วย
คนไทยมีความผูกพันกับช้างมานานค่ะเพื่อนๆแล้วก็
ท่านเป็นเคยเป็นครูโรงเรียนวัดใหม่แล้วก็วิทยา
เวลาเห็นช้างที่ไรเนี่ยมันใจบางทุกทีเลยอ่ะ
ค่ะในส่วนของปัจจุบันค่ะท่านเล่นดนตรีเป็นอาชีพนะคะแล้วก็เป็นวิทยากรในโครงการขับร้องเพล ณฑ์ต่างๆ แล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการสายงานบ้านรู้กับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสถานีวิทยุ
พวกน้ำมันสบู่อะไรพวกนี้นะคะ
ทวีสุขจิตค่ะ
พวกงานฝีมือเยอะนะคะ งานฝีมืองานหัตถกรรมกระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะ เครื่องทองเหลือง วันนี้ริศรู้ช้าไปแล้วนะคะ มาช้าค่ะเพื่อนๆก็ ถ่ายไปก็เหลืออีกวันเดียวแล้วนะคะ ดีไม่ดีคลิปออกพรุ่งนี้ เอาเป็นว่าถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ ว่างานเขามีอะไรบ้าง นี่เป็นกระเป๋าหนังนะคะ สวัสดีค่ะ กระเป๋าหนังสวยๆค่ะเพื่อนๆ
ปัจจุบันค่ะท่าน
คนขายใจดีนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรถามกันได้ อันนี้เป็นถั่วค่ะ น้ำกระชาย มะม่วงกวนนะคะ อ่านี่ไง น้องบอกว่าป้างิ้มอยู่อยู่นู้นป้างิ้มอยู่นี่นะคะ มหกรรมของดี ร้านนี้เป็นร้านป้างิ้มค่ะป้างิ้มไม่มาเจอคุณลุงนะคะ คุณลุง สวัสดีค่ะ
ดีครับ
มั่วเลย คุณลุงมาไม่บอกเลย หนูมาช้าไปแล้วเนี่ย <laughs> หนูมาจะวันสุดท้ายแล้ว
ครับผม
คุณป้าไม่มาเหรอคะ
มาครับก็ไปหาอะไรกิน
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหลอด
เพิ่งจะหากินมื้อเช้าเนี่ยมื้อเช้ายุ่งมากเลย
โห ขายดีค่ะ
ครับขายดีขายดี
เช้ายุ่งมาก
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวหลอดอร่อยนะคะ เจ้าป้างิ้ม
ทานอะไร
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ขายเลยทำขายเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอา ถ่ายรอบๆแล้วค่อยแล้วกลับมาเอานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูว่ารู้ หนูมาที่นี่หนูถึงรู้ว่ามีของดีตรงเนี้ย <laughs> เลยช้าไปหน่อยนะ
อันนี้ของดีของของเขต
ของเขตนะคะกรุง
แต่ช่วงนั้นมันของอีเวนต์ของงานอีเวนต์เขา
อ่า ค่ะ อันนี้เป็นของเขตกรุงธนใต้
แต่มันเรามาช่วงนี้เรา แล้วก็ของกินพอดีอยู่ไม่กี่เจ้าเลย
แล้วมีไปไหนต่อคะ จะไปไหนต่อไหม
ทีแรกว่าจะไป ไปไอ้อะไรอ่ะ ถนนตก
ถนนตก
เอ่อโรงพยาบาลบางบางคอแหลมเสร็จแล้วเสร็จแล้วงานเขา
อ๋อ
แบบว่าเขามีคนมาแทรกก็เลยปล่อยเข้าไป
อ๋อ
แต่จะมีงานอีกทีนึงจะรู้สึกว่าจะสิ้นเดือนช่วงสิ้นเดือน
สิ้นเดือนที่ไหนอะคะ
ผมยังไม่แน่ใจเลยเพราะว่าแฟนอยู่ที่แฟน
อ๋อ โอเคโอเค
อ่าแฟนอยู่ที่เขา แล้วนี่มีเจอ
ค่ะ ยังไม่เจอป้างิ้ม
อ๋อตรง
แต่ว่าเจอป๋าอาจแล้ว <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณลุงขอให้ขายดีนะ
ครับครับ ครับ ครับผมครับผมเดี๋ยว
ถ้าเจอนะคะ ร้านครัวจิตตนันค่ะร้านเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูย้อนกลับมาค่ะค่ะ
ไม่ไม่ขาดครับแวะมาเอาอะไรจะกิน
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงไว้ขายนะ
นะ ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ครัวจิตตนันนะคะ ก็จะมีลูกชิ้น มีข้าวคลุกกะปินะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ น่ารัก คู่สองคนเนี้ย คุณลุงกับคุณป้าเนี้ย จะเดินสายไปออกงานตามที่ต่างๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นงานเกี่ยวกับงานของกรุงเทพ ที่อ่างานอย่างงานกรุงอะไรนะฉลองกรุงรัตนโกสินทร์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เห็นคุณลุงกับคุณป้าไปแล้วก็หืม เก่งมากนะคะ ไปอยู่แบบว่ารอบๆงานแบบร้อนๆอะไรเงี้ยแกก็ไปไปขายกันอยู่สองคนนะคะ ถ้าเจอก็แวะอุดหนุนนะคะ ชื่อร้านครัวจิตนันค่ะ งาน OTOP งานอะไรก็จะได้เจอนะคะ กับคุณลุงแล้วก็จะมีเจ๊ฮัวนะคะบ๊ะจ่าง รอบนี้เจ๊ฮัวไม่มา คุณลุงเจ๊ฮัวไม่มาเนาะ
ไม่มาครับ เพราะว่าอันนี้มันของเขตเขต
อ๋อคนละเขตคนละเขตกัน
คนละเขต ก็เลยมาไม่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ทีแรกผมนึกว่า
เจ๊ฮัวเขาอยู่สะพานสอง
ทีแรกนึกว่าของเราเนี่ยจะต้องไปไปสุราษฎร์แต่แล้วมันกลายเป็นคนละเดือน
ถนนจันทร์ อ๋อ
แล้วผมกะว่าไปสุราษฎร์ปั๊บผมจะให้เจฮัวมานี่
อ๋อ
จะให้เจฮัวมานี่ก็เลย
นี่หนูขอดูหน่อยนะคะนี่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 
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะเพื่อนๆอ่าเครื่องเครื่องเต็ม
นะฮะเครื่องคล้ายๆกัน เครื่องเต็มฮะ
เครื่องเต็มเลยค่ะน้ำอร่อยด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้อยบายสีค่ะ มีพวกเครื่องดนตรีนะคะ กมลรุ่งโรจน์แฟรี่ กระเป๋าหนังค่ะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะมีทั้งเครื่องหนังเครื่องนวดสมุนไพรนะของกิน เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆจะได้มีเวลาอีกสักหนึ่งวันเผื่อใครอยากมานะคะงานแบบไทยๆเอกลักษณ์ไทยๆของดีชุมชนของดีเขตนะคะ วันนี้ปิดคลิปตรงนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ